ใครก็เป็น acting coach ได้ จริงหรือเปล่า เอาเรามาฟังกันดูนะครับ อันดับแรกเลย acting coach จะต้องเข้าใจการแสดงอย่างทะลุปรุโปร่งในทุกเหลี่ยมมุม เราไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าในกองถ่าย และ direction ผู้กำกับ และปัญหานักแสดงจะเป็นอย่างไร เราไม่สามารถคำนวณได้เลย ความพร้อมสำคัญที่สุดคือต้องเข้าใจการแสดงอย่างทะลุปรุโปร่งการแสดงคืออะไร หัวใจมีตรงไหน ปรัชญาคืออะไรนะครับปัญหามันคืออะไร ต้องแก้ไขยังไง ศาสตร์และศิลป์มันคืออะไร หลักมันคืออะไร จะต้องเข้าใจอย่างนี้ให้ได้นะครับ อันดับ 2 เราจำเป็นต้องเข้าใจบทบาทหน้าที่ของ acting coach acting coach เป็นหนึ่งในทีมงานที่อยู่ฝ่ายกำกับ acting coach มีหน้าที่ support ผู้กำกับ เราจะ support เขาได้ต่อเมื่อไร เราต้องอ่านใจเขาให้ออกก่อนว่าเขาต้องการอะไร เขามีสไตล์ยังไง อยากให้เราช่วยตรงไหน และอย่าไปก้าวก่ายผู้ช่วยผู้กำกับ ยกเว้นเขาอยากให้ช่วย หรือมันมีปัญหาคนไม่พอต้องช่วยเขา แต่ว่าก็ต้อง under เขา ถ้าจะเปรียบ acting coach ก็เหมือนหมอรักษาคนไข้ คนไข้เราไม่ใช่ผู้กำกับนะครับ คนไข้เราคือนักแสดง และนักแสดงต้องทำตาม direction ผู้กำกับอีกทีหนึ่งงั้นเราต้องฟังทั้งสองคน ขณะเดียวกันผู้ช่วยก็เป็นคน run งานเราก็จำเป็นต้องฟังเขาอีก acting coach ไม่ได้สำคัญไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากกว่าทีมงานอื่นๆในกองถ่ายเพียงแต่ว่ารับผิดชอบแตกต่างกันไป เน้นนะฮะการรักษาของเราต้องรักษาแบบให้เกียรตินักแสดง เขาเป็นศิลปิน เขามีหน้าที่ทำการแทนตัวละคร เราก็ต้องให้เกียรติ เราต้องให้พื้นที่ในการสร้างสรรค์เขา เราเพียงแค่สะกิดเล็กๆน้อยๆแก้ปัญหานู่นแก้ปัญหานี่นะแล้วก็ปล่อยให้เขาทำผมไม่เป็น acting coach มานานมาก และก่อนที่ผมเป็น acting coach ผมเป็นนักเขียนบท ผมเป็นผู้กำกับ และผมเป็นนักแสดง ผมเป็นอาจารย์ด้วย แปลว่าผมผ่านทุกเหลี่ยมมุมของการแสดงมาแล้ว แต่ถึงแม้ผมผ่านมาเยอะ ผมก็ประมาทไม่ได้ ผมต้องเปิดผัสสะรับรู้ ดูให้ออก มองให้เห็น ทำหน้าที่ให้ถูกต้อง ค่อยๆ แก้ปัญหา โดยเอาความรู้ที่อยู่ในหัวเรามา adapt ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ นี่คือภารกิจของ acting coach ง่ายไหมครับ คนทุกคนสามารถเป็น acting coach ได้ไหมครับ ไปคิดเอง